เห็นมันเห็นชัดไหมคะลอง
โอ้โห ชัดมากครับ
โอ้ไหม โอเคค่ะมา เริ่มได้เลยไหมคะ
ได้เลยครับ หายใจก่อนไหม
หายใจค่ะได้ค่ะ
<laughs> ฮ่า
นี่ไงพอดีเลยกับตอนนี้กับป้าแม่บ้านที่เราคุยกับป้าแม่บ้านเมื่อกี้จริงจริงจริงอะ
จริงเหรอ โอ้ยเดี๋ยว feel มาเต็มแน่เลยอ่ะ
ฟิลมาฟิลมา
อ่าหนึ่งสองสาม
อาการห่วงลูกมากเกินไปภัยเงียบที่พ่อแม่ต้องคอยเตือนตนเองอาการห่วงลูกมากเกินไปหรือ overprotective parent คือภาวะที่พ่อแม่จะคอยปกป้องลูกสุดชีวิตเป็นคนคิดคนตัดสินใจไม่ยอมให้ลูกทำอะไรด้วยตัวเองสถานการณ์เหล่านี้เป็นภัยเงียบในครอบครัวส่งผลเสียทั้งพ่อแม่และลูกได้สาเหตุที่มาจากตัวพ่อแม่เช่นพ่อแม่เป็นคนนิสัยขี้วิตกกังวลกลัวความผิดพลาดคิดว่าลูกยังเล็กอยู่เสมอเป็นต้นทำให้เกิดภาวะนี้ค่ะสำหรับผลเสียที่จะเกิดกับลูกเช่นลูกจะอึดอัดลำบากใจไม่กล้าเริ่มต้นอะไรกลัวผิดพลาดเก็บตัวอาจส่งผลทำให้เกิดภาวะจิตเวชซึมเศร้าย้ำคิดย้ำทำกลายเป็นคนรักความสมบูรณ์แบบนอกจากนี้ยังเป็นการกดดันลูกทางอ้อมทำให้เขาไม่กล้าเล่าความจริงกับพ่อแม่แอบแอบไปทำอะไรเองแล้วยิ่งถ้าเกิดความผิดพลาดแล้วพ่อแม่มาจับได้ในภายหลังก็จะยิ่งเกิดวงจรอุบาทพ่อแม่จะยิ่งไม่ปล่อยและกดดันกวดขันบังคับเขายิ่งทำให้ความสัมพันธ์ห่างเหินค่ะการปล่อยให้ลูกมีอิสระแต่เป็นอิสระที่อยู่ในสายตาเราในจุดที่เขายังช่วยเหลือเราได้สาม สอง หนึ่ง ในจุดที่เรายังช่วยเหลือเขาได้ให้เขาได้เรียนรู้ได้ลองล้มให้เขารู้ว่ายังมีพ่อแม่ที่ยังรักและเป็นห่วงเขานั่นต่างหากค่ะที่จะทำให้เขาเติบโตได้อย่างแท้จริงค่ะ Pause
ได้เลยครับ
อันนี้กดกดนั่นให้ดีค่ะกด stop